และตอนนี้ค่ะหมวยก็อยู่ที่เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ นั่นก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี้เนี่ยเขาก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกาะสมุย เกาะพะงัน เกาะเต่ารวมไปถึงเขื่อนราชประภาด้วยค่ะ เช่นเคย เจอหมวยแบบนี้หมวยก็ต้องมาพร้อมกับภารกิจทาทา Life for Real Life ค่ะ จะน่าสนุกและน่าตื่นเต้นแค่ไหน ตามหมวยไปเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีพืชเศรษฐกิจของพื้นที่นี้ก็คือต้นปาล์มนั่นเองค่ะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่เกี่ยวกับต้นปาล์มทุกเรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกการดูแลการเก็บเกี่ยวแล้วก็การขายน่าสนใจขนาดนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับพี่สุมาศเกษตรกรต้นแบบในตำบลคลองน้อยผู้ที่จะให้รายละเอียดเกี่ยวกับศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ผลผลิตปาล์มเนี่ยเวลาที่ได้มาแล้วอะค่ะเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ตอนนี้เขาก็โดยทั่วไปเขาเอาไปผสมน้ำมันดีเซล
ค่ะ
แล้วก็น้ำมันพืชเพื่อบริโภคแล้วก็ทำพวกเครื่องสำอาง
แล้วสิ่งที่ทางศูนย์การเรียนรู้อะค่ะตั้งใจอยากจะให้ชาวสวนปาล์มนี้คืออะไรคะ
คือต้องการให้เกษตรกรนั้นทำการเกษตรที่ ถูกทฤษฎีใหม่ก็คือให้มีทำแล้วให้เกิดมีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นที่สำคัญต้องทำแล้วเพิ่มผลผลิตให้ได้แล้วก็ลดต้นทุนในการทำการเกษตรให้ได้และที่สำคัญต้องมุ่งเน้นในเรื่องของการตลาดต้องมีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นื
ค่ะ อ มวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่สุมาศมากๆเลยค่ะที่ให้รายละเอียดแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
และตอนนี้เราก็ได้ผู้ร่วมภารกิจทาทา Life for Real Life เรียบร้อยแล้วค่ะนั่นก็คือพี่รุ่งธรรมหรือว่าพี่ต๋องเจ้าของสวนปาล์มในตำบลคลองน้อยค่ะสวัสดีค่ะพี่ต๋อง
สวัสดีครับ
พี่ต๋องทำสวนปาล์มมากี่ปีแล้วคะ
10 ปีแล้วครับเป็น 10 ปี
โอ้แล้วพื้นที่ในสวนปาล์มนี่กี่ไร่คะ
33 ไร่ครับ
อ๋อแล้วแบบเวลาขนส่งเนี้ยค่ะพี่ต๋องใช้รถอะไรในการขนส่งปาล์มคะ
ปกติก็ใช้รถกระบะทั่วๆไปอะครับ
วันนี้หมวยได้นำเจ้าทาทา 150 NX เปิดขับเคลื่อน4ล้อมาช่วยพี่ต๋องบรรทุกปาล์มไปขายที่ร้านรับซื้อปาล์มกันพี่ต๋องพร้อมหรือยังคะ
ครับผม พร้อมครับ
งั้นเราไปกันเลยค่ะไปค่ะ
ครับ
โอ้โห พี่ต่องคะใหญ่มากๆเลย
ครับ
แล้วอย่างแบบครั้งหนึ่งในการเก็บเกี่ยวเงี้ยค่ะ ได้ประมาณแบบกี่ตันคะ
จากที่นี่ก็ประมาณ10 ตันโดยประมาณ10 ตัน
หมวยว่าเดี๋ยวเราเอาปาล์มไปขายกันดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
ไปค่ะ
ครับ
เป็นไงคะพี่ต๋องได้ลองขับเจ้าทาทา 150 NX เปิดขับเคลื่อน4ล้อตัวนี้แล้วเป็นไงบ้าง
ดีดีนะครับวันนี้ถือว่าสนุกเลยทีเดียวแล้วก็กำลังถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับขนาดว่าทุกหนักขนาดนี้แล้วสภาพที่ฝนตกถนนมันเปียกถือว่าผ่านเลยครับ
แล้วแบบว่าภายในเป็นไงบ้างคะ
ภายในกว้างฮะนั่งสบายขนาดตัวใหญ่ๆของพี่ยังนั่งได้สบายมากครับ
วันนี้หมวยต้องขอบคุณนะคะ พี่ต๋องมากๆเลยที่มาร่วมภารกิจทาทา
ได้ครับ
Ride for Real Life กับเราทาทากระบะตอนเดียวลุยได้บรรทุกดีขับเคลื่อน4ล้อ
ได้เลยครับ
เย
เย้
้ จบภารกิจที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเรียบร้อยแล้วค่ะ พรุ่งนี้เราจะไปต่อกันที่เกาะสมุย คอยติดตามกันได้เลยค่ะ